ตอนนี้ค่ะ คุณเป็นที่รักในเรื่องใด ซึ่งแม่หมอรู้สึกว่าคุณน่ะรักตัวเองเป็นอยู่แล้ว เอาแค่เป็นกำลังใจเป็นพลังงาน soft ๆนะเอาพลังงานเด่นๆ คุณเป็นที่รักในเรื่องใดอะสวัสดีพี่ๆเขาก่อนค่ะลูกสวัสดีครับ <laughs> หลังจากที่แม่หมอไม่อยู่มาหลายวัน ก็เลยจะอ้อนนิดนึงนะคะอ่ะขอ3ใบค่ะ พลังงานตอนนี้คุณเป็นที่รักในเรื่องใดนะคะ คุณเป็นที่รักในเรื่องใดคะ คุณจันแหลนอู้9ถ้วย คุณเป็นที่รักในเรื่องของคนที่มีความสุขในตัวเอง แล้วมีเสน่ห์ของความมองโลกในแง่ดี ทัศนคติและการมองโลกในแง่ดี และเป็นผู้ที่พึงพอใจในชีวิต รู้จักความสุขของตัวเอง รู้จักที่จะไม่ลดคุณค่าตัวเองลงเพื่อเป็นผู้ถูกกระทำและสร้างกรรมให้ใคร สร้างความติดขัดให้กับใคร เป็นคนที่มีอารมณ์ดีค่ะ มีพลังงานบวกสูงมาก มีไวเบชั่นของคนที่แบบไม่เชิงหยิ่งแต่แบบอวยตัวเองเป็นนะคะ รักตัวเองเป็น เข้าใจตัวเองเป็นนั่นเอง โอ้ มาต่อ Emperor คุณเป็นที่รักเรื่องของความเป็นผู้นำและ CEO ไปเลย <laughs> คือเวลา Emperor ขึ้นมา คือคนที่แบกรับความกดดัน ความวิตกกังวลได้ แต่ไม่ได้ถ่ายทอดมาด้วยความเกลียดชัง แต่เอาเป็นองค์ความรู้สติปัญญา เป็นคนที่สามารถบริหารจัดการชีวิต อารมณ์ความรู้สึก และมีทัศนคติที่มีความเป็นผู้นำและรับผิดชอบสูงมากค่ะ นะคะ มาต่อ ขออีกหนึ่งใบค่ะ แล้วคุณเป็นที่รักในเรื่องของคนที่มีสมาธิโฟกัส และทำอะไรทำจริง ทำจนประสบความสำเร็จ ไพ่9ถ้วย ไพ่ Emperor ไพ่8เหรียญ บอกว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ใช่และสง่างาม ความมีคุณค่า ความสุขของตัวคุณมันไม่ได้ถูกตีค่า ตีมูลค่าเป็นเรื่องของเงินทองหรือชื่อเสียง แต่มันถูกตีมูลค่าเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือ ความอบอุ่น ความจริงใจ ความน่าเชื่อถือ ความน่าศรัทธา ความน่าเคารพ เกิดจากอะไรคะ ผู้ที่โฟกัสชีวิตตัวเองเป็นหลัก ผู้ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง คุณเป็นคนที่สามารถทำงานแบบเงียบๆได้โดยไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องแจ้งว่าฉันทำสิ่งนั้นแล้ว ทำสิ่งนี้เสร็จแล้ว แต่คุณสามารถทำมันต่อเนื่องได้ในขณะที่ใครบางคนหรือบางพลังงาน แค่ได้พูดอะคุณมีความพึงพอใจ คุณ create คุณสรรสร้าง และคุณลงมือทำ คุณนี่แหละ ของจริงทำไมแม่หมอไม่ขยาย ไม่ขยายค่ะ ก็มันชัดอยู่แล้วค่ะ ใช่ไหมมันชัดอยู่แล้วอะ Temperance คือ ใครสักคนที่จะปรับตัวและยืดหยุ่นอยู่กับสถานการณ์ได้ต้องเป็นคุณแน่นอนค่ะ คุณจะไม่มีวันถอยหลังลงคลองแน่นอน คุณจะพัฒนาปรับสมดุล ทั้งเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจิตใจองค์ความรู้ การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พร้อมกับไม่หลงลืมสิ่งที่มีคุณค่าเดิมๆไป คุณนี่แหละคือตัวจริง ทำจริงเรียนรู้จริงนะคะ แล้วยืดหยุ่นจริงและไม่ตัดสินที่แท้จริงนี่นะคะ มันคือความน่าเชื่อถือชีวิตคุณนะเจริญก้าวหน้าแน่นอน ไพ่มาบอกเจริญก้าวหน้าแน่นอนคือ ไม่มีใครจะ drop พลังงานคุณลงได้ คุณสามารถเรียนรู้ปล่อยวาง วางใจถอยออกมาเรียนรู้ต่อต่อยอดอ๋อความรู้อันนี้เข้ามาคุณไม่มีอีโก้นะ ต่อให้ Emperor จะโดนเหมือนดูมีอีโก้แต่ไม่ใช่ค่ะ เป็นผู้ที่มีญาณทัศนะมีสติปัญญาที่ทรงพลัง แต่ไม่มีอีโก้ ไม่ได้มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองแต่มีไม่ได้มีอีโก้ในเรื่องของการแบบ อยากเบ่ง อยากข่มคนอื่นไม่ แต่คุณมีอีโก้ในเรื่องของเป้าหมายของตัวเอง คุณมีมาตรฐานชีวิต คุณไม่ drop พลังงานตัวเองลง หรือแค่มีใครสักคนแล้วฉันรู้สึกมีความสุขแต่พลังงานนั้นเป็นพลังงานลบคุณก็ไม่เอา เพราะนั้นคุณเป็นที่รักคือคุณเคารพ คุณค่าในตัวเอง คุณเคารพคุณค่าในผู้คน คุณให้เกียรติเคารพและพลอยยินดีกับผู้คนเป็นและคุณพึงพอใจกับชีวิต คุณไม่ได้มีความอิจฉาริษยา เคลือบแฝง คุณจึงเป็นคนที่เปิดใจและเรียนรู้สิ่งอื่น ๆ สิ่งใหม่ ๆ และเจริญก้าวหน้าแบบไม่มีที่สิ้นสุดได้ แม่หมอขอดู Happy Thing ค่ะ ทำไมแม่หมอต้องมี Happy Thing ก็คุณเป็นที่รักไง แล้วถ้าตอนนี้เขาจะแนะนำคุณว่าคุณควรทำอาชีพอะไร คุณมีอาชีพเสริมอะไร หรือเป็นพลังงานไหนที่จะทำให้คุณ manifest สิ่งที่ดีได้มากขึ้น ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline คุณค่ะ Family Home จัดบ้านอยู่กับบ้านค่ะ มีปฏิสัมพันธ์เล่นกับน้องหมาน้องแมวจัดของจัดระบบระเบียบบ้านตัวเองค่ะ จะทำความสะอาดบ้าน renovate บ้านวางแผนการสร้างบ้านทำสวนนะคะพูดคุยกับสัตว์เลี้ยงพูดคุยกับ เสาบ้านอุ้ยแม่หมอจริง แม่หมอพูดเลยว่าคุณเป็นพลังงานนี้แน่นอน ไม่มีใครรู้สึกเลยว่าจะเป็นความอบอุ่นได้เท่าคุณนะตอนเนี้ย ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ตรงไหนนะไม่ใช่แค่บ้านของคุณเองเนี่ยคุณอาจจะไปเจอสัตว์ตามที่คุณเดินทางไปคุณอาจจะไปพักตามโรงแรมไปพักตามเรียวกังไปสถานที่ท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ คุณเป็นมิตรอะค่ะคุณมีพลังงานของ empathy และเป็นมิตร ผู้คนเข้าหาคุณผู้คนรักใคร่คุณคุณดึงดูด ผู้คนและพลังงานดีๆมากมาย เขารู้สึกปลอดภัยอบอุ่นที่อยู่กับคุณน่ะ เพราะนั้นแม่หมอบอกเลยว่าไม่ต้องอายนะ ถ้าไปเจอน้องสัตว์น้องหมาแม่หมอคิดว่าไม่อายแน่นอน ที่จะไปทักทาย คุณไม่กลัวสายตาคนอื่นว่าจะมองว่าคุณบ้า หรือคุณแปลกประหลาด คุณกล้ายืนยันในสิ่งที่คุณเชื่อที่ฉันเชื่อเรื่อง Angel Number ฉันเชื่อเรื่องการพัฒนาจิตวิญญาณ ฉันเชื่อเรื่องสติปัญญา ฉันเชื่อเรื่องการสมดุลพลังงานจักระ ฉันเชื่อว่าฉันจะทำสิ่งนี้ให้ต่อเนื่องได้ คุณเชื่อจากความบริสุทธิ์หัวใจของคุณน่ะ แล้วคุณรู้สึกการเป็นของคุณมันเป็นธรรมชาติ คุณไม่ได้ฝืน คุณไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำ คุณสามารถทักทายคนแปลกหน้าได้นะคะ และหมอยังพูดบ่อยๆว่า คุณไม่มีทางรู้เลยนะว่าพวกเขารู้สึกยังไงกับคุณน่ะ แต่คุณรู้ได้เลยว่า พวกเขารู้สึกดีที่มีคุณน่ะ ไปเจอคุณเนี่ย อาจจะมีใครบางคนอยากจะคุยบางเรื่อง อาจจะมาร้องไห้กับคุณ มาขอกอดคุณ หรือแค่เดินพลังงานผ่านกัน ยิ้มแย้มแจ่มใส มันก็ได้รับพลังงานดีๆไปแล้วอะ บ้านอันอบอุ่นค่ะคุณน่ะ เขาบอกว่าเวลาคนทุกข์ใจจะเข้าวัดใช่ไหม ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนกังวลใจใจบนบานศาลกล่าว คุณอาจจะไม่ต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนั้นนะ คุณเป็นแค่มีความสุขกับตัวเอง แล้วเคารพความเป็นตัวเอง แล้วไม่ตัดสินผู้คน พลังงานนี้ก็เพียงพอแล้วอะที่จะเป็นภูมิคุ้มกันกายใจ แล้วมันจะเป็นเหมือนขุมพลังบางอย่าง เป็นเหมือนตัวชาร์จแบต เป็นเหมือนคนที่ เป็นสายลมบางเบา สายลมที่อบอุ่น เป็น กองไฟที่อุ่นๆ เป็นแสงเทียนให้กับผู้คนได้เห็นปลายทาง เป็นพลังงานบวกให้กับผู้คนได้หล่อเลี้ยงจิตใจและจิตวิญญาณ แม่หมอเชื่อมากๆนะคะ ไม่มีอะไรต้องพูดค่ะ ไพ่มันชัดมาก คุกกี้มาเนี่ย คือแล้วคุณให้อาหารตัวเองเป็น ให้อาหารตัวเองเป็นคือในตัวเราเองจะมีทั้ง Devil และ Angel คุณไม่ได้รังเกียจทั้งสองอย่าง คุณใช้ทั้งสองอย่างเป็นประโยชน์ คุณใช้ทั้งพลังงานลบและพลังงานบวกเป็นประโยชน์ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณสมดุลตัวเองได้ คุณเลยไม่กลัวว่าจะเจอคนจริงใจไม่จริงใจเจอคนดีไม่ดี นั่นไม่สามารถทำให้คุณหวั่นไหวได้ ไม่ว่าคุณจะเจอคนชม คนด่า คนยกยอคุณหรือคน ด้อยค่าคุณทำอะไรคุณไม่ได้เลย เพราะอะไร คุณฉลาดเพียงพอที่จะมีความฉลาดทางอารมณ์ และเลือกที่จะให้อาหารหรือเลือกที่จะโฟกัส ถูกจุด มันจึงทำให้คุณเป็นคนเหมือน no สน no care แต่มีความเป็น empathy ในตัวเอง มันเหมือนเป็นคนที่ ไม่ได้ต่อต้านพลังงานลบด้วยการหนีไม่หนี ไอ้ความไม่รู้สึกอะไร no สน no care มันเป็นความรู้สึกจริงๆของคุณ มันเป็นความรู้สึก real ๆจริงๆคุณว่าเออฉันไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้จริงๆอ๋อฉันใส่ใจกับเรื่องนี้บางๆเบาๆแต่ sense คุณแรงมากหูคุณดีมากค่ะญาณทัศนะคุณดีมากเหมือนไม่สนใจอะไรแต่รู้ทุกเรื่องจ้ะแยกแยะผิดถูกได้อย่างยอดเยี่ยมและไม่ต้องพูดเยอะ แสดงออกให้เห็นเดินออกไปชัดเจน กำลังทรงพลังสุดๆเลยตอนนี้แม่หมอบอกเลยคนจะลุมล้อมคุณมากค่ะ ทั้ง angel ทั้ง devil ทั้งคนน่ารัก ทั้งคนไม่น่ารัก เพราะตอนนี้คุณมีเสน่ห์น่าดึงดูดสุดๆ เพราะอยู่กับคุณแล้วมีความเป็นไปได้ พลังงานมันไหลลื่น มันรู้สึก flow อะค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณเป็นที่รักนะตอนนี้